หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทางพระเอกซันวงศธรเนี่ยค่ะเข้ามาอยู่กับแม่แพรวหรือว่าเริ่มมีการศึกษาดูใจอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้สึกอายหรอหรือรู้สึกยังไงเพราะว่าทางแม่แพรวเองเนี่ยก็มีลูกสองแล้วนะแล้วเข้ามาแบบเนี้ยไม่รู้สึกว่ามันใช่หรอตัวเองก็อายุยังน้อยอยู่นะคะแล้วแม่แพรวเนี่ยก็เลข3บวกๆแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะทำเอาหลายๆคนเนี่ยเกิดข้อสงสัยเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่างานนี้เนี่ยมีใครออกมาตอบหรือเปล่านี่นะคะมันเป็นไวรัลอยู่พักหนึ่งเนาะแล้วก็ยังเป็นกระแสอยู่เยอะมากๆค่ะบอกว่าเนี่ยแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันเนี่ยอายุห่างกันเยอะมากๆเลยนะจะมาคบกันได้อยู่หรอต่างก็บอกว่าบางคนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์บ้างแหละบางคนก็บอกว่าเพื่อเงินเพื่อนู่นนั่นนี่แต่ไม่ใช่เพื่อความรักนะคะงานนี้นะคะจึงอยากให้ทุกคนคอยดูแล้วก็สังเกตให้กำลังใจไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะอย่างเช่นเรื่องอายุอย่างเงี้ยคือคนเราทุกวันนี้เนาะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุแล้วค่ะไม่ว่าจะอายุห่างกันเท่าไหร่ถ้าคนเรามันจะรักกันชอบกันนะคะ20 ปี 30 ปีก็สามารถรักกันได้เพราะเรื่องอายุมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะแต่ถ้าเรารักกันใจตรงกันอะไรก็ห้ามไม่ได้ทุกวันนี้โลกมันไปไกลแล้วนะคะไม่มีใครคิดเรื่องอายุแล้วค่ะส่วนความเป็นไปได้ไหมนั้นนะคะรอติดตามแล้วก็ให้คนสองคนเนี่ยเขาพิจารณากันเองดีกว่าแต่แม่แพรวเองเนี่ยก็เคยออกมาเปิดปากพูดนะคะครั้งหนึ่งเนาะบอกว่ามีชอบแล้วก็พระเอกซันอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคเหมือนกันนะคะขอศึกษาดูใจแล้วก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆก่อนเนาะล่าสุดเกิดคำถามเยอะแยะมากมายค่ะว่าพระเอกซันเนี่ยเข้ามาหาแม่แพรวเนี่ยเพียงเพราะผลประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่าแม่แพรวเนี่ยมีลูกสองแล้วนะเข้ามาแบบนี้ไม่อายคนหรอไม่กลัวหรออะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังที่พระเอกซันตอบกันบ้างนะคะว่าเขาตอบมาเป็นแบบไหนกันบ้างค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปเสียงนะคะ
แล้วแต่คนชอบพูดยาก ผมชอบแบบนี้ก็คือแบบนี้ ใครชอบไหนไม่รู้ หาที่ไหนได้ ชอบแบบนี้มีลูกติดอีก มีดราม่ามาด้วยสนุกจะตาย หายากนะดราม่าเป็นปีอะ
นี่แหละค่ะก็ประมาณนี้นะคะพระเอกซันเนี่ยค่ะบอกว่าแล้วแต่จะชอบเลยเนาะเพราะว่าคนเราเนี่ยมันชอบไม่เหมือนกันแต่ละสไตล์ก็ไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยชอบผู้หญิงที่มีอายุมากบางคนชอบเด็กกว่าบาง คนชอบอายุเท่ากันมันสเปคคนละสเปคกันนะคะคุณผู้ชมค่ะมันไม่สามารถตัดสินใจกัน มันไม่สามารถตัดสินใจแทนกันได้เพราะเราเนี่ยต่างใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนะคะเราจะไปตัดสินใจแทนคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นอกจากการให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะอีกอย่างนะคะทางพระเอกซันเนี่ยค่ะก็บอกว่าก็ชอบแบบนี้เนาะเพราะว่าอีกอย่างเนี่ยก็คือมีลูกติดด้วยแถมยังมีดราม่ามาเป็นปีนะคะคุณผู้ชมคะมีดราม่ามาเป็นปีแล้วยังไม่จบไม่สิ้นจนถึงทุกวันนี้เลยเนาะที่หลายๆคนได้เห็นกันนะคะก็มันคนละสไตล์คนละสเต็ปนะคะคือชอบแบบนี้เนาะก็ดีใจกับทางพระเอกซันนะคะชอบใครรักใครก็ดีหมดค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความแบบ การเข้าใจเนาะแล้วก็การอยู่ด้วยกันแบบยาวๆนะคะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมันไม่สามารถการันตีอายุได้หรอกค่ะว่าห่างกัน2ปี3ปี5ปี10ปีหรือ30ปีอย่างนี้ก็ยังมีนะคะทุกวันนี้โลกมันไปไกลแล้วมันเปิดกว้างแล้วเนาะมันไม่จำเป็นว่าต้องอายุห่างกันกี่ปีกี่ปีถึงจะรักกันได้ผู้หญิงต้องอายุน้อยกว่าผู้ชายหรือผู้ชายต้องอายุมากกว่าผู้หญิงนะคะคือมันไม่มีแล้วค่ะทุกวันนี้โลกมันเปิดกว้างใครจะรักใครชอบใครเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ใจล้วนๆแล้วนะคะไม่เห็นหรอคะที่แบบว่ามีเหล่าดาราหลายๆคนเนี่ยเขามาเปิดแบบ คู่รักกันอย่างนี้เนาะห่างกัน30ปียังมีเลยนะคะคุณผู้ชมขามันเป็นเรื่องของใจเราจริงๆนะคุณผู้ชมนะไม่อยากให้ทุกคนแบบคิดว่าโอ้โหเพียงแบบเห็นลูกสองแบบนี้เจจะเข้ามาอย่างนี้นี่คงแบบคิดเรื่องผลประโยชน์แน่เลยคิดเรื่องเงินเงินทองทองจะเข้ามาแบบนี้ได้ยังไงเขาเนี่ยมีแป้วแล้วนะมีลูกติดแล้วนะแถมแบบมีดราม่าอีกไม่จบไม่สิ้นกับทางอดีตสามีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามองแบบนี้เนาะหลายๆคนก็จะได้ยินข่าวบ่อยๆนะคะว่าพระเอกซันเนี่ยก็โดนดราม่าโดนพลอยด่าไปด้วยนั่นเองค่ะโดนดราม่ากระทั่งที่ทางพระเอก ที่ทางพ่อของพระเอกซันต้องออกมาโพสต์ปกป้องลูกชายแล้วก็ทางแม่แพรวเองเนี่ยค่ะคือทางคุณพ่อพระเอกซันเนี่ยก็เคยบอกไว้นะคะว่าที่จริงเนี่ยค่ะเรื่องแบบนี้เนาะเราก็ไม่ควรที่จะ คิดกันไปเองคิดไปก่อนนะคะควรที่จะฟังทั้งสองคนให้มันแบบเข้าใจนะคะแล้วก็เคารพการตัดสินใจของเขาถ้าเป็นแฟนคลับกันจริงนะคะคุณผู้ชมคะอยากให้เข้าใจกันด้วยเนาะทุกวันนี้นะคะไม่ว่าใครจะรักใครชอบใครมันก็เป็นเรื่องที่ดีหมดค่ะว่าแต่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะคุณผู้ชมคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะแม่แพรวกับพระเอกซันก็มีคิวงานกันเยอะมากๆเนาะเป็นงานคู่นะคะเพราะว่าเดินสายคู่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ไหนแล้วเนาะเริ่มมีด้อมคู่บ้านคู่นะคะเริ่มมีคู่จิ้นปีแรกก็คือ ปีนี้แหละค่ะที่เริ่มมีคู่จิ้นแม่แพรวก็เริ่ม รับพระเอกซันเนี่ยค่ะมาเดินสายด้วยเนาะกับสายลำซิ่งนั่นเองนะคะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆตามลำดับนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะช่วงนี้ก็สร้างผลงานร่วมกันบ่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามทางช่อง S&P หรือทาง ภัทรนันทศรักษานะคะหรือทางคุณซันวงศธรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวฝากอีกหนึ่งสินค้าใหม่เนาะของแม่แพรวนะคะที่กำลังจะปล่อยลงเร็วๆนี้นะคะก็คือลิปแมทของแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะแฟนคลับรอติดตามกันได้เลยนะคะพรุ่งนี้นะคะสามารถเริ่ม F กันได้แล้วค่ะลงมาครั้งแรกนะคะ6เฉดสีด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะจะมีเฉดสีไหนบ้างนะคะจะเป็นแบบไหนเนาะสามารถรอติดตามรอดูกันได้เลยใครที่เป็นแฟนคลับอยากลองสินค้าใหม่ของทางแม่แพรวนะคะสามารถรอติดตามพรุ่งนี้ได้เนาะเพราะว่าแม่แพรวจะออกมาไลฟ์นะคะประมาณ 1 ทุ่ม 39 นาทีนั่นเองค่ะมีไม่เยอะด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่งทำใหม่เนาะคุณผู้ชมต้องรอเทสก่อนว่าแฟนคลับเนี่ยจะให้การตอบรับดีขนาดไหนจะหมดเร็วไหมนะคะเอารอติดตามกันได้เลยค่ะพรุ่งนี้นะคะ 1 ทุ่ม 39 นาทีค่ะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะจิงก็อยากฝากให้ทุกคนเนาะเลิกอคติกันได้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านทางแม่แพรวหรือทางอดีตสามีของแม่แพรวเองนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็แยกแล้วก็เลิกลากันไปแล้วเนาะอยากให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะถ้ารักใครชอบใครก็ให้กำลังใจฝั่งนั้นนะคะไม่ต้องไปแซะกันด่ากันเนาะคุณผู้ชมเนาะถ้าคนสองคนเนี่ยเขาจำเป็นที่จะตัดสินใจแบบนี้เราก็ควรที่จะเคารพการตัดสินใจแล้วก็ปล่อยให้เขาเคลียร์กันเองนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เราเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆหรอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาสองคนกันแน่นะคะอีกอย่างทางแม่แพรวเนี่ยจะไปเปิดใจคบกับใครเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรจะเป็นผู้ชายที่น้อยอายุน้อยกว่าหรือมากกว่ายังไงก็ตามแต่มันก็เป็นความรักที่สวยงามนะคะคุณผู้ชมค่ะจึงอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ความสุขแล้วก็โฟกัสที่ผลงานนะคะของแม่แพรวกันดีกว่าเนาะผู้หญิงที่เข้มแข็งนะคะจะเปลี่ยนความเจ็บปวดเนี่ยเป็นพลังเสมอนี่ใช้กับแม่แพรวได้เลยนะคะเพราะว่าแม่แพรวเองเนี่ยก็ผ่านดราม่ามาแบบเยอะมากๆนะคะปีหนึ่งเต็มๆเนาะคนอะไรเจอดราม่ามาปีหนึ่งเต็มๆแต่ยังแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ก็ยังมีแฟนคลับที่รักแล้วก็ support แล้วก็ครอบครัวของทางแม่แพรวเองนี่แหละค่ะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้อยู่มีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าดราม่าแต่ละอย่างที่เจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวเนาะแล้วก็ยินดีกับแม่แพรวค่ะที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เนาะเดินทางมาไกลจนถึงทุกวันนี้แล้วนะคะยังมีสองเต้าให้กำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะสู้เคียงข้างกันไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนสถานะของแม่แพรวกับพระเอกซันรอทั้งสองคนมาให้คำตอบดีกว่าค่ะจินเองเนี่ยไม่กล้าพูดอะไรเนาะเพราะว่า ทางพระเอกซันเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตอะไรบอกว่าถ้าเปลี่ยนสถานะแล้วยังไงก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกทีแล้วกันช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะศึกษาดูใจกันอยู่ไปเรื่อยๆนะคะทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่แป๊บๆเดียวจะด่วนตัดสินใจเลยเนาะอีกอย่างแม่แพรวเนี่ยมีครอบครัวแล้วนะคะพระเอกซันเนี่ยค่ะเขาก็ต้องให้เวลากับลูกๆของแม่แพรวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะคิวงานของแม่แพรวนะคะอยู่ที่พัทยานะคะคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยก็แล้วกันค่ะสำหรับใครที่อยู่ระแวกใกล้เคียงหรืออยู่ใกล้ๆนะคะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ